วัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ยี่ห้อ polo รุ่น WARRIOR 102L ตัวนี้นะครับ ฉีดน้ำได้แรงอยู่ที่ 105 บาร์ ปริมาณน้ำอยู่ที่ 300 ลิตรต่อชั่วโมง กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,400 วัตต์ อุปกรณ์ที่มีมากับเครื่องนะครับ จะมีปลายปืนแบบสั้นนะครับ 1 อัน ด้ามปืน ด้ามต่อกลางนะครับ เพื่อเพิ่มความยาว แล้วก็ปลายปืนแบบยาว 1 อัน สายฉีดความยาว 10 เมตร 1 เส้น ข้อต่อทางเข้าน้ำ ล้อ กระป๋องใส่น้ำยา ใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้าอยู่ในนี้ อันนี้คือด้ามต่อด้านบนเครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราหมุนด้านหลังเครื่องให้ดู อันนี้คือสเปคของตัวเครื่อง 1,400 วัตต์ ใช้ไฟ 220 โวลต์ ด้านนี้นะครับจะเป็นด้านทางเข้าน้ำนะครับ ตรงนี้ หมุน โอเค ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายฉีดน้ำออกจากเข้าออกตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับสายไฟหัวปลั๊กอย่างดีนะครับ เก็บสะดวกนะครับ พันเข้ากับตัวเครื่องได้เลยโอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ